โอ้ยก็บ่ฮู้จักมาหาปลาฮ้องเลยเนาะ
ป้าจะไปใส่มาเขา แต่งตัวสวยแท้
โอ้ย ข่อยก็เมื่อย ข่อยไปอัน งานมา งานแต่งอันนี้เจ้าจำบ่ได้ดิเขามีงานแต่งตรงอันนี้
อ๋อ แต่ยังไม่กินเลย
เจ้าก็บ่ตื่นไปน้ำข่อย เบิ่งเจ้าภาพอหย่างว่าขี่ทีแท้เจ้าว่าเบิ่ง
เออ
ใส่ถุงแล้วใส่ซ้ำนี่หนึงแหมแต่เบิ่งผู้เพิ่นฝากซองมันก็สิได้ซ้ำนี่แหมอื้อข่อยก็นาย
เนาะ
เจ้าให้ฟังข่อยไปนั่งอยู่นำโต๊ะยายหนึ่ง พอได้กินฮอดเขาเราขวบมาแล้วกินเหมือนเขาเอ้ยเขาเอามันไหนมาเสิร์ฟเราก็ขวบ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 ใส่กระตาแล้วเหมือน
ป้า
นี่ล่ะ
เกิดตาใจละ
นี่ แนวใดเรามาฝากเจ้าอันนี้ข่อยหัวเจ้ามัก
เออ
อันนี้อันนี้เขาก็เอามาฝากเจ้าเด้
ดีแล้วมัน
โอ้ยแม่นบ่สั่นบ่ได้หยังเลยเขาบ่ได้หยังเลยเขาก็บ่ได้กิน อืม น้ำแดงก็ได้เพิ่นถามว่าไผบ่ทันได้หยังข่อยก็เลยว่าข่อยบ่ทันได้หยังนี่ข่อย
มันจะมีบ่
มันก็มีแล้ว อันนี้ก็ต้ม อันนี้ต้ม เจ้ากินกับเขา
อ๋อ
เมื่อเจ้าภาพสีที่
แม่วันนี้เอาไปพร้อม
ข่อยย่างเขาไปร้อยเอาได้เนี่ยมาพร้อม
สรุปแล้วเจ้าใช้งานเพิ่นจักบาทบ่
เจ้าภาพผีที่มันก็ใส่หาที่บาทตัวเขาข่อยใส่ยังหลายแท้
ป้า
เบิ่งเลยเนาะ
ได้หอดหลายปานนี้สิ
ดีต้องข่อยไปเอง ได้หลายไปไหนเขาได้ร่นกับตาคุณน่ะ
เด้
โอ้ยได้หน่อยต้น
กลางวัน
ที่หลี เอานายบ่เจ้าว่าข่อยบ่ได้กินฮอดเขา
เออ
อย่าแม่นบ่คุ้มเล่นข่อยหาที่บาท
คือมันบ่คง